สวัสดีค่ะ ไอศครีมที่พิงถืออยู่ในมือ มองดูแล้วก็เป็นไอศครีมธรรมดา ที่แน่นอนรสชาติมันต้องหอมหวาน แต่ถ้าไม่รีบทานมันก็จะละลายหายไป แต่ว่ามีคนทำไอศครีมที่เขาได้ใส่หัวใจลงไปในการทำไอศครีมถ้วยนี้ จนกลายเป็นไอศครีมใจดีที่ไม่มีวันละลาย แล้ววันนี้นะคะพิงก็มาตามหาแรงบันดาลใจในการสร้างความสุข จากผู้ก่อการใจดีกับไอศครีมฟาร์มสุขของเขาถ้วยนี้กันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ทำไมใครๆ จึงหลงรักไอศครีมฟาร์มสุข เพราะเราเข้าไปสอนเด็กๆด้อยโอกาส ให้รู้จักการทำไอศครีม พอเด็กๆทำไอศครีมอร่อย เราก็นำไอศครีมออกไปขายให้ ได้เงินมาให้เด็กๆ แบ่งส่วนไปซื้อวัตถุดิบเพื่อทำไอศครีมต่อ ส่วนที่เหลือสะสมไว้ สอนเด็กกลุ่มต่อไป เป็นการช่วยอย่างยั่งยืน เพราะได้ช่วยให้เด็กมีรายได้ มีอาชีพ มีความสุข มีความภูมิใจ ส่วนพวกเราก็ได้ทานไอศครีมอร่อย ได้ช่วยเหลือเด็กอย่างยั่งยืน คุณมีความสุข เด็กมีความสุข สังคมมีความสุข ทุกคนมีความสุขร่วมกันอย่างยั่งยืน เราจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคม จากจุดเล็กๆ ด้วยการเริ่มต้นจากตัวของเราเอง ฟาร์มสุข A little help a lot
แล้วนอกจากไอศกรีมฟาร์มสุขแล้วเนี่ยวันนี้พิงได้ข่าวมาว่า มีกิจกรรมปั่นไอติมชิมความสุขด้วย
อืม อืม
แล้วจากไอศกรีมธรรมดาเนี่ยกลายมาเป็นกิจกรรมปั่นไอติมชิมความสุขได้ยังไงอะคะ
อืม ฟาร์มสุขเนี่ยครับเราเป็นกิจการเพื่อสังคมซึ่งเข้าไปสอนเด็กด้อยโอกาส ปั่นไอศครีมใช่ไหม ไอ้กระบวนการที่พี่บอกพิงว่าพี่ไปสอนเด็กด้อยโอกาสพี่ได้ใช้เวลาอยู่กับเขาบ่อยๆนานๆและได้เรียนรู้ได้รับฟังเราพบเลยว่าปัญหามันเกิดมาจากครอบครัวไม่รับฟังซึ่งกันและกัน เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก เพราะเด็กอยากจะเล่าอยากจะแชร์อะไรบางอย่างแล้วพ่อแม่ไม่ฟังไม่มีเวลาเด็กก็เลยไปเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วถ้าเกิดเพื่อนไม่ดีมันก็พากันไปในทางที่ไม่ดีสุดท้ายมันก็ไปจบลงในบ้านอย่างนั้น พอพี่เจอตรงนี้แล้วว่าเฮ้ย ไอ้การที่เรามาช่วยทุกวันนี้ให้เด็กปั่นไอติมสร้างรายได้มันเป็นการ แก้ปัญหานะ มันไม่เป็นการป้องกันเลยพี่อยากทำงานในเชิงรุกป้องกันพี่ก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะออกแบบเป็นกิจกรรมแล้วก็มาสร้างเป็นกิจกรรมปั่นไอติมชิมความสุข ให้ครอบครัวได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เจอประสบการณ์แบบที่พี่เจอได้เจอปัญหาจริงๆเพราะว่ามันคงไม่เจ๋งหรอกการที่ไปบอกคุณพ่อครับอย่าพูดอย่างนี้กับลูกนะครับเดี๋ยวลูกจะไม่อย่างเงี้ย เราออกแบบให้เขาทำกิจกรรมแล้วเจอด้วยตัวเองเลย มันจะได้แบบเฮ้ย เออดีกว่าเพราะพี่เชื่อว่าความรู้หรือการเรียนรู้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดจากการเชื่อมโยงกับประสบการณ์ครับก็เลยเป็นกิจกรรม
กิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยพิงขออาสาเข้าไปร่วมกับกิจกรรมนี้ได้ไหมคะ
อืม ไหวป่ะไหวป่ะ
ไหวค่ะไหว
ไหวนะเอาโอเคโอเคโอเค
โอเคงั้นเราไปกันเลยนะคะ
ได้จ้ะไป
ผมว่ามันทำให้เราเห็นบางมุมในมุมมองของตัวครอบครัว มีสิ่งที่เราต้องทำกับลูกอีกเยอะ แล้วก็มีสิ่งซึ่งเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกหลาย ๆ สิ่ง นะครับ น่าจะช่วยให้หลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยมองเห็นว่า ในสิ่งที่เราทำกันทุกวัน มีความสุขอยู่ แล้วก็มีเรื่องที่เราใช้สอนลูกได้อยู่ สอนตัวเองได้อยู่
แล้วถ้าพี่อยากจะถามพิงว่า สำหรับพิงอ่ะความสุขคืออะไร
ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข
ความสุขของพิงค์นะคะคือเหมือนการที่
ครีมเพื่อสังคม
เราเห็นว่าคนอื่นเขามีความสุขแล้วตัวเราเองอ่ะก็จะมีความสุขไปด้วยบรรยากาศเหล่านั้นน่ะบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันคือความสุขของเราความสุขอยู่ที่ว่าตัวเราเองจะมองความสุขนั้นในมุมไหนอะค่ะ
อืมดีมากเลยขอบใจจ้ะ
เด็กๆทำ นำไปขาย รายได้ไม่น้อย
คำว่าผู้ก่อการคงจะเหมาะกับพี่ชายใจดีคนนี้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายคนทำให้พิงค์ค้นพบการเติมเต็มจากความสุขในการให้แบบไม่รู้จบ
ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข
ถึงแม้ว่าไอศครีมถ้วยเดียวเปลี่ยนโลกนี้ไม่ได้แต่มันสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้สวัสดีค่ะ
ฟาร์มสุข ไอศครีมยอดนิยม ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข ไอศครีมของเราทุกคน
<laughs>